ด้วย
คลิปที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นี้มาจากส่วนหนึ่งของไลฟ์ของผม ติดตามการสตรีมสดของผมได้ที่ twitch.tv/killerlive ไลฟ์ทุกวันตั้งแต่ช่วงเย็น อย่าลืมเข้ามารับชมกันนะครับ
เล่นทอนนะ
ฮะอะไรนะ
บอร์เดอร์
เล่นทอน
อ๋อ
ตกมาใหม่ โอเค
ได้ยินว่าพรตกใจ
อืมก็ดีดิ
มึงจะเพื่อนกูจะเป็นดาราซะแล้วอยากเห็นเหมือนกัน ขอดูไอจอนของนายหน่อย ขอดูไอจอนของนาย
มึงพิมพ์ว่านิบบ้าได้ป่าวะ
อะไรกัน
เออ
เจอใครเจอไอเลสเดียวอ่ะ
อ๋อนิบบ้าไม่ได้วะ
ไม่รู้ มันน่าจะกดแยกแหละ
นั่นกดคนเดียวดิแล้วตีนี้มันตีสี่
อย่าประมาทนะไอ้พวกนี้นะ
เออ ไม่ว่ามันประมาณหรอกไม่งั้นผมจะขึ้น Diamond ยังไงล่ะ
เออแล้วกูก็อยากขึ้นแล้วเนี่ยกู
เขาพูดว่าจะแปลกเขาเออใช่ป่ะแปลกใช่ไหม
อยากเอาไปกูอยากขึ้นทุกเกมไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปซิมกับสาวแล้วไอ้เหี้ย
จัดไป
เฮ้ย
เป้าหมายในการเล่นแรงคือเอาไปอวดสาว
เนอะ
เป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนดี
อุดมการณ์แน่วแน่ เล่นแรงเพราะอะไรครับอ๋อเอาไปแบกสาวครับ
ปฏิทานอะไรนะ
ปิ๊มนะน้องถ้าน้องอยากซิมก็ทำตามพี่นะน้อง
ปฏิทานแรงกล้าอะไรนะเฮ้ยเอาแล้วอะไรวะ
เมื่อวานตอนบ่ายพูดไปแล้วบอสที่มึงพูด คนจีนที่อะไร
นนท์เปิดประตูอามารีหน่อยดิประตูอามารีหน่อย
อย่าปึงวาจามาประลองกันอะไรพี่
<laughs>
เปิดประตูหน้าอามารีหน่อย
โอ้ย แป๊บนึง ปิดแถบอะ
โอเคผมเจาะรูหมดแล้วหน้าที่ผมสิ้นสุดแล้วตายได้
ฮะ
ฮะ
อย่านะ
มึงให้เอา SMG 11 สปอนพีป่ะล่ะ
เอาไม่เปิดให้กูเลยอะ
คืออะไรอ่ะผมขอโทษ
อ๋อ
ลืมเคาะหน้าต่างอะใครไว้เลย น่าจะเข้าเมน เฮ้ยบันไดอีแต่อ๋อกูก็เดินมารับกระสุนนะบันไดอีแต่ตัวหนึ่งพี่
ไม่เหรอ
เกือบละ
โอ้ยแต่ไม่มี
เกือบรับกระสุนเป็นเพื่อนพี่บอสแล้ว
อย่าเลยให้พี่รับคนเดียวพอ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาหัวรับเลยนัดเดียวจบๆไป
จบกันในแรงกูเนี่ย เฮ้ยเอามาดูบิน
เฮ้ย
ขึ้นสกายไลท์
บันไดฝั่งอาไคอะ
อยากได้ทันเดอร์เบิร์ดเนี่ย
บันไดออฟฟิศอะระวังนะ กล้องอีสแตร์
โหไม่มีลมเลยล่ะ
เอ้ยยาน่าอยู่อีสแตร์ยาน่าอีสแตร์เลย
โอเค
พี่กล้องแค่สามแยกข้างล่างอะพี่กล้องไม่เหลืออะไรละ
โอเค ยาน่าอยู่อีสแตร์นะทุกคน
ไปละบ๊ายบาย
มาบริกเหรอ
น่าจะกว่าน่าจะ6-10นะเอ้ยไม่ดิต้อง 5-4ดิภาพแคบจะใหญ่กว่า
ลงแอบด้วย มันน่าจะโซนอีสแตร์
ลองดู น่าจะได้พี่หินนะพี่
อยู่หน้าเนี่ยวันนี้ต้นหน้าวันนี้ต้นหน้าวันนี้ต้น
เฮ้ยแม่เผาแม่เผา
อีสแตร์มีนะยิง
หน้าผมมีแอร์แจ็บ
อืม
เขา
ทำซอฟต์วอร์ดิ ใช่ทำซอฟต์วอร์ หมกว่าว
เอามารูขึ้นอีสแตร์
ยิงไฟฟ้าหนึ่ง
กล้องหมดแล้วนะไม่เหลือเลย
ไอ้ระวังฝั่งวออฟฟิศอะ
นี่ เขาจะเจาะพี่จะเจาะ
ต่อหนึ่งนะตรงนี้ เห็นมันโดนเห็นมึง กูยิงให้ละ
ไม่ไม่ใช่กูกูตาย นนท์
มันจะดันออฟฟิศอะ
ในซีซีตัว
บักเจ็บ บักเจ็บอยู่ฮอลเวย์
ตายหนึ่ง
เอส
บักตา
เอสระวังเจาะ
โอเค
เจาะตายละ
ต่อ
นอกอาร์มารี่นอกอาร์มารี่
โอเค
นอกอาร์มารี่กับไอ้ตรงแอล
โอ้ย จ่อละ
หน้าซีซีตัวพี่
โอ
ออฟ้ฟิศมาออฟฟิศมา
ออฟฟิศออฟฟิศออฟฟิศ
ตัวเจอผม
ออฟฟิศกับอีท
ตาย
สวยครับออฟฟิศอีกตัวหนึ่ง
เปิดครับ
ออฟฟิศมีตัวนะออฟฟิศมีตัวนะ
หน้าซีซีตาย
ตัวท้ายออฟฟิศแล้วปะ
น่าจะใช่พี่
อุ้ยอยู่ข้างในฟอนเทน
ฟอเทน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 
เล่น
เจ็บเจ็บพี่เจ็บช่วยหน่อยฟาวเทน
โลโลโล
หลังซ้ายพี่หลังซ้ายใจเย็นใจเย็นผมสโมกเบรก สวยพี่
สวยครับ
ความดีบ้าง
ไอ้เหี้ยรูเต็มไปหมด
เออรู้ไม่โคตรเยอะ
รูโคตรเยอะ
รูหี
เฮ้ย
โอ้โห
เอ้ยขอโทษน้องอยู่ขอโทษ
โอ้โห
<laughs> อย่าน้องรับไม่ได้
ไม่ใช่ว่าน้องรู้อยู่แล้วเหรอ
เฮ้ย
โอ้
ไม่รู้
ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ
รู้ก็ดีเพราะว่าพี่ก็พูดอย่างนี้แหละ
น้องเพิ่ง17ใจเย็นพี่
เอาเหรอเอาเหี้ยขอโทษน้อง
นะน้องยังไม่ได้เลข2พวกเรานะพี่ฮัลโหล
ฮ่าฮ่า
เอาเหรอ
น้องอะไรนะอายุเท่าไหร่นะ
เล่นอะไรกัน
อ่า17ครับ
พี่ขอโทษ
อ๋อ
ลืมสิ่งที่พี่พูดไปที่พี่
เจ็ด
อ๋อ
17 แล้วแต่ง
พูดคำว่าหี
ไอ้นนท์มึงแย่มึงสอนเด็กอะไรอย่างงี้แย่
แย่วะเออ
17บริบูรณ์แล้วมันบรรลุแล้ว
ยัง
เดี๋ยวพี่20พี่ 20
<laughs>
ไม่หมายถึงแบบแต่งงานได้อะไรได้ไง
20
อ๋อ
โอ้ยอะเคยศึกษาว่ากฎหมายอ่ะโหล
ผมไม่ศึกษาดิพี่กฎหมาย
<laughs>
กฎหมายต้องวาง
เฮ้ย
เผื่อ
งี้
มึงไปเอาเด็กอายุต่ำกว่า18อย่างเงี้ยมึงก็ซวยนะเว้ย
เอ้ยแปลก
ไอแดงด้วยเด้อ
17
ว่าจะหาเด็ก18
เฮ้ยขึ้นเล่นข้างบนนี่หว่าใครเล่นข้างบนครับ
ๆผมจะขุดข้างบนนะพี่ปิดอาร์โมหน่อย2แผ่น ข้างบนใช้4แผ่นเด้อ ขอดอยก่อน
เดี๋ยวปิดอาร์โมให้ครับ
โอเคครับ
เล่นห้องน้ำปะเนี่ยเล่นห้องน้ำปะเนี่ย
แต่ฟากกูยิงโดนไม่โดน
เอาเฮ้ยอะไรวะซุปเปอร์แบนวัดปัก
ได้หนึ่ง
ห้องน้ำปิดไม่ได้นะ
พี่โดนแถวบันไดอีทโดนแถวบันไดอีทต้องระวังหน่อย ไม่ขุด vertical เลยชิบหายแล้ว
ขอโทษ
ก็วางไฟฟ้าเลย
เล่นสายเล่นสายแยก
พอได้อีทยิงคออย่าลงหัวแตก ไม่วางแจมเมอร์เลยชิบหายละ
โนแมทเจ็บ โนแมทเจ็บบอสประตู
โอเคพี่
อยู่ไหนนั่นมาอยู่ไหน
เอ้ยบันไดอาร์ไคประตูทางเข้าอาร์ไคอะ
ฐานะอาโมมา
ที่อยู่อาร์ไคนะคิลเลอร์
เฮ้ยฟิวมีฟิว
จอดตีหน่อยจอดตีหน่อยได้ปะ
เจาะมาแล้วพี่ไปที่ไหนอะ
ไม่ทันละไม่ทันละไม่ทันละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตู้แอร์ตู้แอร์หน้าต่าง
เอาไว้เจาะ
ตาม
ตู้แอร์บอส
เธอไม่ตาย
ครับ
หน้าต่างตู้แอร์กับประตูอาร์ไค
โอเคพี่
วางไม่ได้อีก
เซอร์ เฮ้ยบักอยู่หน้ารูเจาะ ข้างบนเข้าพี่ข้างบนที่มาไค เฮ้ยใครอยู่เทเลอร์อ๋อ
กิฟเราโทรรับโทรศัพท์ไปหน่อย เครื่องเล็ก
เก่งไปป่ะธรรมดาครับ
เข้ามาใส่มาดูเรื่องข้างล่างหน่อย
ของแม่ไปส่ง
น่าจะเข้าอาโมแล้วพี่ เอาเลยเจ เจกับสายใจดิน ฟิวอยู่บันไดเมนท็อปบันไดเมนท็อปบันไดเมนเป็นบั๊ก
อ่า
แฮตเปิดแฮตเปิด
ฟิวนะพี่ลองฟิวแล้วพี่
แฮตเวิร์กช็อปแฮตเวิร์กช็อปเปิด
สายยังเงียบอยู่ อีทมีโดนมา มีโดนแถวฝั่งขวา
ดูแฮตเวิร์กช็อปดูแฮตเวิร์กช็อประวังแฮตเวิร์กช็อป
เทเลอร์เงียบอยู่ สารวิ่งหินวะไม่มีที่เล่นเลย
โอ้ อะไรนะกิ๊บ
อีทอาจจะขึ้นแฟงได้นะ
ครับ
ตรงอามารีตายหนึ่ง
ไปวางแถบไว้ที่ใต้แฮตแล้วถ้ามันโดดแฮตลงมามันก็โดนแถบอะ
กูอยู่ไม่ได้แล้ว
มันอยู่ข้างบน2ตัวได้อะ บัคฟิล
ไม่มี info แล้วใช่ไหมบอส
อินโฟไม่มีแทบไม่มีแต่อยู่ข้างบน 2ตัว
เหลือแค่แฮตเอ้ยแฮตบนหัวน้อง พี่ล็อกอีกแฮต
CC ตัว C เจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บบักเจ็บบักเจ็บ
CC เจ็บจัดบัค พี่เอาแอดจับพี่
กูลองโดดแฮตอยู่
แพดอาร์โมเล็กตัวหนึ่ง
น้ำมันเล็ก
อาจจะดับแพด
ไดเวส ขอย่ามา
ไม่มีอินโฟเลย
อาจจะดับแฮตเวิร์กช็อปนะระวังนะ ดูอยู่ดูแฮตเวิร์กช็อปอยู่
บัก
รอมันโดดรอมันโดดเลย
สวยครับ
ฟิวตาย
เอ้ยอ๋อ
เอ้า
รีบจัด
อะไรวะนะ
มีคนรีบมีคนรีบ
ไอ้เหี้ย สั่งแสดงว่า
ได้ยินเสียงพังนะ
ตายใช่ปะ
หมดแล้วดิ
ปึ๊บรีบจัด
อ๋อ ไอ้ เหี้ยใจร้อน
What the
รีบจัดรีบจัด
วัยรุ่น
What the hell
วัยรุ่นใจร้อนว่ะ
เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
เหี้ยโจ๊กว่ะ
กูงงเลยกับเคสนี้
ไอ้เหี้ยวัยรุ่นใจร้อนไอ้เหี้ย
ไม่น่าโดนแบน
รีบโยนรีบเข้าครับรีบโยนรีบ
ไอ้ 15 วิ
โคตร
เข้า
ยังทันอยู่นะนายแต่นายยังรีบไปหน่อยนะ
งง
ทันอยู่แหละไอ้เหี้ย ใจร้อนไปหน่อย
เลือดมันร้อนพี่เลือดมันร้อน
เออ
บอกกำลังมาใช่ปะ
นนท์มึงจำ C4 ได้ปะ
กิฟไปรับให้หน่อยได้ปะ
C4 ตรง hallway เนี่ยหน้าห้องน้ำอ่ะหน้าห้องน้ำชั้นหนึ่ง
จ่ายเงินไปละออนไลน์
เอ่อ ตามครับจำได้มั้ง
จำได้ไหม
ไประเบิดตรง hatch พอดีไงใครเปิด hatch คือดึ้ม
ตายายยังจำได้ไหม
มั้งจำได้แล้วมั้ง
ปิดแฮทด้วย
ดูคาปิบาระไหม หมูยักษ์
ปิด detention ให้นะ
โอเคพี่ เลนปะวะเลนดิ
โอเคครับรอด
ไงพี่ ผมเจาะตีพาสปอร์ตนะ
เฮ้ย hatch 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 ไม่ได้ปิด hatch ไม่ได้ปิด
หาม้าไวพี่
hatch ห้องน้ำไม่ได้ปิดห้องน้ำไม่ได้ปิด
โอเค <laughs> ไม่มีใครวิ่งเอ้ยมีคนวิ่งแล้วหนึ่ง ผมไว้เขียนหน้าต่างเทเลอร์ก่อน
ไปเองก็ได้
มีคนปิดเลยพี่มีคนปิดแล้ว
ห้องน้ำ
หน้าต่างเทเลอร์ผมจะเคาะไว้2ทีนะ
อ๋อฮะ
เอาไว้โดดกลับเข้าทีเทค
สวย
พาสปอร์ตพาสปอร์ต
มันห้อยมันห้อย พัดปอดโดนมีทวิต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 โดนทวิตโดน
มันเห็นกูละพาสปอร์ต
บักหรือออมอรี่
โลตัว พาสปอร์ตโล
อุ้ย
อุ๊ยโอ้โหไอ้เหี้ยซีโร่
ไอ้หนุ่ม
ซีโร่อยู่พาสปอร์ต
เสี่ยวคาต้อมเข้า
ยาหน้าตายอีแต่อีกตัวหนึ่งทวิต เจอคอ
พัดปอดเจ็บ พัดปอดตาย
รอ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 โอเคสวย
ครับ
ซีโร่ตายละ
ชั้นสองสองตัวบอสบักกับทวิต
ไปพี่ ปักอยู่ไหนนะ
บักอยู่ซีซี
ดูกล้องแอลไว้แอลมีบั๊กแอลมีบั๊ก ปิงสี่
สวยครับ
บักตาย
บั๊กตาย
อยู่หน้าต่างวะ ชั้นสองอ่ะ
ทวิตออฟฟิศ
ทวิตอยู่ฮอลเวย์อีสแตร์
ฮอลเวย์อีทโอเค
เอ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่ทวิต
สองตัวเลย เอ้ยยาน่ายาน่า
มีทวิตมีทวิตอยู่
ยาน่าตายแล้วนนท์
อ๋อเหรอ
เสียงของฮอลเวย์นะพี่ระวังนะ
เออน่าเป็นตัวอื่น
สวยพี่
ครับ
เหลือทวิต
อ๋อฉันลอยเจ็บเจ็บ
ทวิตอยู่ลัฟเตอร์
ฉันลอย รอได้
รอไปนะรอไปนะไม่ต้องโผล่นะ
มึงบอกมาน้องไม่โผล่แต่มึงโผล่นะเพื่อนเต็มตัวเลย
เออกูดูอยู่ เต็มตัว
เต็มตัวเลย
ไอ้สัส
ชั้นสองอ่ะ
อุ้ยเหี้ยแบ่งหน้าต่างเดี๋ยว
เอา
จะแบ่งหน้าต่างพี่
หน้าต่างมีสุยะหมดเลย
เสียงออก
มีทุกบาน
อยู่แถวเวทติ้งพี่
มันเล่นโดนมันอยู่พาสปอร์ตอยู่พาสปอร์ต
เอาตัวเข้ารูไป
เอาโดนเข้าเทเลอร์เอาโดนเข้าเทเลอร์
เห็นไปละ
ลองตัววอลแบงพี่ สวยพี่
ครับ
สวยสวย
เออเพลย์ครับเพลย์
โอเคทุกคน
อุ้ยโทษโทษไอ้เหี้ยเหยียบแมวไอ้สัส
ทารุณกรรมศาสตร์
กูมันอยู่มันนอนตรงตีนกูเนี่ย
ไอเอเย็ดแมว
เอ๊ะแปลก
เอ๊ะ
โอ้ พูดซะ
อ๋อไม่ใช่ นี่ลืมไปเด็กอยู่ขอโทษ
เกินมึงอะ
เมาเมาแล้วเรียน
คงไม่ทัน
น้องบอกพวกพี่ไม่เหลือความน่าเชื่อถือแล้ว
<laughs>
<laughs> เพิ่งรู้เหรอพูดนี้เนี่ย
<laughs>
อยู่กับไอ้บอสอะไรอย่างเงี้ย
มึงอะคนแรกเลยจีโม
แปลก
<laughs> เกี่ยวอะไรวะ
โอเคแล้วครับ ไม่น้องเล่นดีอยู่แล้ว ให้น้องเล่นแต่
อยู่ก็ผิดเฉย
เล่นอะไรดีวะ
อยู่ตัวแอร์นะ เอ้ยโนแมดใครเล่นมีใช่ไหมเดียม สวย
สวย
Just in case
สวยพี่สวย
เออ
เออสวยสวย
รู้แล้วตีนี้ไม่มีใครเล่นเปิดนอกจากต้องกูแล้วแหละ
นี่ผมก็เปิดได้ผมไม่เล่นไง
เออ
เครียดเล่นเนี่ย
เออทุกคนเปิดได้ไม่เล่นนี่เปิดหน้ามันแทนอะ
คนเปิดเยอะจัดอ่ะ เออ
เออเออเออดีดีดี ดีดีดีสุดๆดีจริง
มีมอสซี่ โอ้ยเชิด
อุ้ยมอสซี่เกือบแล้วเกือบเข้าไปแล้วไอ้สัส
โอ้มีด็อกด้วย อย่า
แบนดิต
ๆด็อกเหรอเออ
ใช่พี่มีด็อกมอสซี่
อุ๊ยเฮีย
เราดูนี่ดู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 
เอออย่าถ้ามึงโดนจับกูให้ไอ้บอสด่าโอเคปะ
วิธีหามอสซี่ วิธีหามอสซี่ดูดิ
ถ้ามึงโดนจับกูให้บอสด่า
มึงเห็นยังมึงเห็นยังมึงเห็นยังเดี๋ยวเห็นนะ
ไม่เห็นไม่เห็นกูตาบอดกูมองไม่เห็นนะไอ้เหี้ยอยู่ตรงไหนวะ
<laughs>
มันทุบ barricade ตรงไหนไม่รู้นะครับ
ได้ครับได้
น่าจะ หน้าต่างตรง
น่าจะ
ระวัง
แอร์แหละ
อีทมั้ง
ระวังโดน spawn kill นะไอ้ฝั่งหน้าต่างชั้นลอย
อืม
ออกมาแล้วเหรอเกม
แล้วก็รูม ระวังนะทุกคน
เกือบสี่ตัวด้วยกูเสียวยิงหัวกูเองยิบหายเลย
เอสขวามือ
I know I'm not stupid นะ
หวยสัตว์มือ
ที่มันทุบ barricade ตรงไหน
แล้วค่อยเช็คแล้วกัน
เฮ้ยอาคายตัวนึง
ฮ่าขุด vertical จบโจรสิว่างี้
ออฟฟิศตัวหนึ่ง
มันได้ขุด half wall ได้อยู่สักครู่ half wall ไม่เห็น
อีแต่โลอีแต่โล อีแต่มาสิ
มิชรอน มิวตาย
เกียร์ตาย
โอเค
อาคายมีนะทุกคน
ออฟ
ทอนอยู่อาร์มอรี่ อาคายหนึ่ง
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ ข้างหลังแต่กันโดน
บอสกูสตันอาคายนะ
What
อาคาย
นี่โดดอยู่
ที่เราอาคายอยู่นะน้อง
อุ้ยตะแกรงเหล็กพี่
ดูหลังอยู่ดูหลังไอ้ที่
โล พิกเซลประตูเหล็กพี่ ตรงประตูเหล็กเลยตัวหนึ่งข้างประตูเหล็กพี่ ไปไงดีวะ แต่ท็อปตรงมุมโลนั่นแหละ
เอ๊ะระวังซ้ายใกล้
อาคายสองอาคายไออาคายหนึ่งอาร์มอรี่สอง
โอ้ยไม่ได้ว่ะ
ยิงไฟฟ้าได้นะ
เจอแอดแท็บพี่แท็บ อาโม
อาคายหนึ่งนะ
อยู่พี่
ครับบอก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 
ฮับบอตายฮับบอตายอีกตัว
อุ้ยตัวถับ
อาไค
ซ้าย
หมอพี่เอามา เอ้ยไม่โดน
อุ้ย
ยิงมันก่อนนะ
หัว
นะครับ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 
ไอ้ชายเป็นไอ้ชายมันปิงพี่มันปิง
เออ
ปิง
เออใช่พี่ยิงมันก่อนด้วยนะ
ปิงร้อยปิงร้อย ปิงร้อยน่าเกลียดสัส
อะไรพี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ก่อน
ไอ้สายบน ไม่ใส่ล่างดิ
ล่างล่าง
ล่าง
ตัว
แล้วเจาะด้วยกัน
บรีช เน้นบริช
พี่บอยเอาซอฟบีดไปได้ปะ
ได้ดิ
เดี๋ยวผมพาล่าลูป
ได้ดิ ไอ้ซับบีดทั้งตัวนี้สิวะ
เดี๋ยวผมโทร
เขาบอกวางให้เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวผมโทรพอเราได้ยินเสียงปุ๊บผมวิ่งไปตายพี่ยิงเทรดเคดิว
แปลก
โล่ คอน
ๆที่นี่เดี๋ยวมาทำกันอย่างนั้นนะสิ
แจมเมอร์ มิว
เซตข้างบนว่ะกูว่า
ก็ผ่าน ก็ผ่านมิว ตีไหน vertical หรืออะไร
vertical เดี๋ยวพี่
ได้
ตัวเราเซตมา vertical มา
โดน set open ให้นะ เอ waiting room ให้ผู้ผิดไม่ใช่ open ไอ้สัส
มี กำลังเรียนฟอร์ส
ไอ้ฟอสอาโมไปแล้ว
ล็อกไว้นะล็อกไว้นะล็อกไว้นะเดี๋ยววิ่งอ่ะวิ่งอ่ะ
มีฟอส detention
มีใครมีโดนซีซีปะ
ผมมีพี่ผมมีดูให้
ดูทีนี้
CC ไม่เห็น break room เคลียร์ ฝั่ง CC
มิวมิวมิวเป็นมิวนี่เป็นมิว
หลังโต๊ะกลมไม่เห็น เดี๋ยว nade ได้พี่ nade ได้หลังโต๊ะกลมเคลียร์
จะปาดเอ้ย
CC เคลียร์พี่ CC เคลียร์
ชั้นสองมีนะแซนด์วิช
เอา break room
แซนด์วิชตรง armory เลย
ผม nade ให้แป๊บนึง
อยู่ตรง
แม่ง
มันปิดแล้วครับ
castle castle
Castle เหรอล็อกนะล็อกนะล็อกนะผมปาดนะผมปาดนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่อ่า
มีไฟมี อาไฟหนึ่งตัว
ผม nade ชิ่งผม nade ชิ่งผม nade ชิ่ง เฮ้ย nade ว่าวเหี้ย เดี๋ยวใครไปแตก
โดนผม
โอเค jammer แตก jammer แตก
สวยสวย
อาไคโดน stun
นี่นี่นี่อยู่หน้าเลย
ลอง half wall
ตายหนึ่ง
สวยครับมิวปะ
ท็อปโทษหรอปะ
มิวตายมิวตาย
ไม่มีโดนเช็ค half wall เอ้ยดูเช็ค half wall ก่อน
เนี่ยอาไคน้องอาไคอาไคเลย
อยู่ กลาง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 ตัวนึงกลางตัวนึงหน้าต่างกลางหน้าต่างกลาง
half wall เคลียร์กลางกลางล็อกเกอร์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 กลางล็อกเกอร์กลาง
โดนโอ้
ตาย
ล็อกเกอร์กลางครับคันใช่ไหม
อุ้ย
สะพานตาย
เอา
อาไคอาไค
อาคารตัวนึงอาคารมาคารแคสเซิล
ไม่เห็น
แฮกกล้องแล้วแฮกกล้องแล้ว
เจ็บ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 อาไคเจ็บ
ดูกล้องให้อยู่
เฮ้ยท็อปไป
ล้มตาย
อ้าว สวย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 
โอ้อยู่ในไทยเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปล่าสุดเวิร์กช็อปซ้ายเวิร์กช็อปเวิร์กช็อป
โดนให้โดนให้อยู่
เวลามีพี่เวลามีอยู่
อยู่ในเวิร์กช็อปซ้ายเลยเห็นอยู่
เดี๋ยวโดนให้เดี๋ยวปิงแดงให้
ขุดได้ผมขุดได้
ดิฟิวอยู่กับบอสนะ
ผมโดดนะผมโดดที่ซ้ายนะ
อุ้ยอ๋ออยู่ในไซส์ในไซส์หันหน้าเข้ามุมอยู่ซ้ายพี่
แทนประตูเอา
ไม่ตายไม่ตายสวย
สวยครับ
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้แม่ง
ครับ
หาไม่เจอ
ไม่
อะไรกันนะครับเนี่ย
ผมลงไปเว้ยพี่ยัดแฟดแต่มันใช่ปะมันยืนหันหน้าเข้ามุมเว้ย เฮีย
ท้าเลยดิ
fucking noob team how
พักดู
นายตกคนเดียวสินะ ก็ร้อนปกติแหละ
เบลมไทม์
มึงมาถึงกูเหรอ
<laughs>
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งก็แบกนะเว้ยฝั่งนู้นไอ้ฝั่งที่หนึ่งนั่น
เออ you mean me?
ร้อง